มาหาของอีกให้ตายเถอะ
ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
ฮะ
เจ้าจอร์จ
พระเจ้าจอร์จ
อ๋อ
กล้วยทอดเอ้ย
เจ้าจอร์จมันงงมาก
พระเจ้าจอร์จทอดกล้วยด้วย
เฮ้ยกล้วยทอด
อย่างนี้ quest ข้าพเจ้าก็ไม่หมดสักทีสิครับ
อ๋อโอเค ให้เปิด Explorer ของอ่ะอ่าถือโอกาสฟาร์มของไปได้เลยแล้วกัน ข้างในมีของข้างในมีของดี
ตกใจผี เบาเสียงเอานะ
รถมอเตอร์ไซค์โคตรแรงเลยว่ะวิ่งโอ้โหวิ่งสามร้อยสี่ร้อยเลยอะ
เวอร์ละเห็นมันวิ่งอยู่เจ็ดสิบ
แรงจริง
อืม
<laughs>
พี่โม ติดโมนะ
ต้นเกมเลย
ก็ประชดมันไง
ตีมอนแบบใช้อาวุธระยะประชิดตีไกลครบสองร้อย
อันนี้ตื่นขึ้นมาเล่นเล่นเกมเอ่อ
ตื่นอะไรยังไม่ได้นอน
เป็นเพื่อน อ๋อโอเคครับที่ผมพูดผิดไปขอโทษ ที่หลังผมจะไม่พูดแล้วครับ
ดีมาก
อย่ามาหามิตรแท้ในนี้ ไม่มี
ไม่มีจริงๆมิตรแท้เลย
ป้าบอกตอนแรกก็เข้าข้างกันอยู่ไม่ใช่หรอ
เออเข้าข้างกันอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้โหมิตรแท้ในนี้ไม่มีจริงๆในโลกนี้อย่าไปเชื่ออีกนะ
มิตร มิตรที่ดีคือ
คน
มิตรแท้ประกันภัยแค่นั้นแหละไม่มีในนี้หรอกมิตรแท้จะมาหาในนี้ไม่มีหรอก
เซิร์ฟเดิมปะครับไม่ค่ะย้ายเซิร์ฟ
อืม
ชวนชวนผู้ชายมาผู้ชายเข้าเซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟยี่แปดไม่ได้เลยเริ่มใหม่กันหมดเลย
เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ
ไปใหม่อีกว่า
พอพอพอ
<laughs>
พอ ไปใหม่คือเลิกเล่น
ชีวิตนี้ไม่ไปไหนหรอกวนลูปอยู่แค่สร้างตัวน่ะ
เออ
เซิร์ฟสามสิบสี่เลยค่ะล่าสุดเลย ล่าสุดปะล่าสุดของวันนี้ปะเนี่ย
ล่าสุด ล่าสุดของเมื่อวาน
ล่าสุดแล้ว เมื่อวานเมื่อวาน
แล้ววันนี้อ่ะวันนี้มีใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลยวันเนี้ย
เซิร์ฟสามสิบสี่ พี วี อี สามสิบสี่ค่ะ ล่าสุดของเมื่อวานแต่วันนี้ไม่รู้ล่าสุดหรือเปล่า
มาจากคุณนั่นแล้ว
นะครับ มันเกี่ยวอะไรกับผม คุณนี่อะไรดีๆนี่เอาเข้าตัวเองหมดเลยนะ อะไรไม่ดีๆเจสันอย่างเดียว
อ้าว ก็ใช่ไงคุณเป็นคนคนโหดร้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องจิ๊บ
เกมน่าเล่น
อ๋อ
เอ่อ
มาเล่นเลยมาเล่นเลย
ใช่ใช่ไหมครับ น้องกิฟต์น้องกิฟต์จ๋าใช่ไหม
ใช่ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
นี่ น้องกิฟน้องกิฟจ๋า
เออ
ว่าแต่ใช่อะไร
เออช่างมันเถอะมันปล่อยผ่านไปแล้ว
หวาน
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ
บือบือบือ
จอยด้วยได้ไหมแบบสร้างไฮมาดิมาจอยด้วยกันเอ้ยเราสร้างไฮยังไงอ่ะไหนอ่ะ สร้างไงนะ
สร้างอะไรนะ
สร้างไฮไฮใช่ไหมมันเรียกว่าไฮใช่ไหม
ไฮ
H I
เอ่อสร้างกรุ๊ปเหรอ
อืม
เต็มตอนเนี้ยสี่ตีเราอ่ะครบสี่อะ
ไม่นี่มันทีมไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวสร้างเอง
แล้วสร้างไฮมันสร้างไงอ่ะ มันสร้าง
ให้เราชื่ออะไรดีอโลห้า
เล่นไปเรื่อยดีกว่า
ตี้ ตี้เราชื่ออะไรอ่ะ
เล่นไปเรื่อยแบบงง
เครียดเลยคิดชื่อไม่ออก
ๆเนี่ยชื่อนี้ดิเล่นไปเรื่อยแบบงง
อะไร มีแต่คุณคนเดียวเล่นแล้วงงอ่ะ คนอื่นเขาไม่งงหรอก
ๆเนี่ยคุณกิฟต์ดูดิเขาว่าผมอีกแล้ว
เออทำไมต้องว่าเพื่อนอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะเออเพื่อน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ก็ออกความคิดเห็นไงเพื่อนผิดตรงไหนใช่ปะ ใช่ปะจอร์จ
ตรง
เออใช่ใช่ออกความคิดเห็นผมผิดตรงไหนเนี่ย
นะ
เออ
สาธุ สาธุเก้าเก้าแล้วกันนะ
อืม
รู้สึกเสียงคุณกิฟซี่เสียงเบาไปหรือเปล่า ไปกันต่อ
ไปไหนก่อนตอนเนี้ย ไปไหนก่อน
ไปไหนก่อน
<laughs>
เฮ้ยของมีรูด
ไปไหนก็ได้โตแล้วอะทำไมอะ
อือ ไอ้ยเอ้ยทำไมล่ะเอ้ยเมื่อกี้ยังเป็นพวกกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ยังเป็นพวกกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่คุณเลยครับ
อ๋อ
เออ บอกแล้วไม่เข้าใครออกใครจริง
อยู่ไหนน่าจะจะไปฆ่าถึงที่เลย
นี่มี ยามยามศึกเราลบยามสงบเราตีกันเอง
ๆโหดร้ายอ่ะ เราใช่ คือลักษณะเด่นของตี้เราจะเป็นอย่างนี้นะครับตี้อื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่ตี้เราเป็นอย่างนี้นะ
<laughs>